สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาคุยกันเรื่องระบบน้ำหยดอีกนะครับวันนี้เป็น EP แปด แล้วนะครับหัวข้อที่ว่า ห้า ข้อผิดพลาดที่ทำให้ระบบน้ำหยดพังนะครับระบบน้ำหยดที่เราทำเนี่ยมันพังนะครับ ก็มีอะไรบ้างมาเรียนรู้กันนะมาฟังกันนะครับผมมีข้อผิดพลาดมาให้นะที่ที่เจอบ่อยๆนะหลายครั้งที่เราไปทำระบบน้ำหยดแล้วมัน มันเกิดแบบมีปัญหาแล้วก็เลิกทำกันไปเลยหรือว่าก็ ทำสักพักก็หยุดแล้วก็บอกว่ามันไม่ค่อย work เลยมันไม่ค่อยดีนะครับมันไม่ค่อยดี แต่มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบทำแล้วเห็นผลได้รายได้เยอะเลยบอกว่าโอ้อ้อยจากปกติไม่ใช้น้ำหยดนะไม่ถึงสิบตันเลยนะครับแต่พอใช้น้ำหยดแล้วพุ่งขึ้นไปยี่สิบตันยี่สิบห้าตันก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยมีทั้งฝั่งที่ทำสำเร็จกับฝั่งที่ทำไม่สำเร็จนะครับ คนที่ทำไม่สำเร็จเนี่ยก็จะเจออยู่ประมาณ หลายข้ออยู่แต่ผมคัดมาให้ดีๆเนาะในหัวข้อนี้ก็คือว่าห้าข้อผิดพลาดที่ทำให้ระบบน้ำหยดพังนะครับข้อผิดพลาดข้อแรกเลยนะก็เรื่องของการเดินท่อนะครับเราไม่มีความรู้และไม่รู้ว่าจะต้องเดินท่อน้ำหยดเนี่ยเทปน้ำหยดเนี่ยยาวกี่เมตรไกลกี่เมตรนะครับ เขาให้วางได้ยาวสุดกี่เมตรบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะซึ่งหัวข้อนี้มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับก็แค่ ดูข้างสลากมันนะครับ เขาก็จะเขียนบอกว่าท่อน้ำหยดถ้าเป็นระยะสิบเซนติเมตรเนี่ยเหมาะกับดินทรายนะ ใช้ระยะสิบเซนยี่สิบเซนนะครับไอเทปน้ำหยดนะครับ ระยะ สามสิบเซนสี่สิบเซนเนี่ยเหมาะกับดินร่วนนะนะครับ วางได้ยาวสุดประมาณสักร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรไอไอเมื่อกี้ที่ว่าสิบยี่สิบเซนเนี่ยวางได้ยาวสุดอาจจะห้าสิบเมตร ถึงประมาณเจ็ดสิบเมตรประมาณนี้นะครับห้าสิบถึงเจ็ดสิบเมตรเพราะว่ายิ่งท่อเนี่ยมีหัวที่มันถี่มากขึ้นเท่าไหร่นะครับเช่นระยะสิบเซนเนี่ย ผมก็จะวางแค่ ห้าสิบหกสิบ เมตรนะครับ มันมีผลในเรื่องของที่มวลน้ำที่มันมาในท่อเพราะท่อเป็นท่อแค่สิบหกมิลใช่ไหมครับ ถ้ามีหัวออกไปเยอะน้ำมันก็สูญเสียไปเยอะยิ่งเราต่อไปไกลเนี่ยน้ำมันก็ไม่พอในท่อสิบหกมิลนะครับในเทปน้ำหยดสิบหกมิล มันมีเรื่องของแรงเสียดทานเรื่องของมวลน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับระยะทางขนาด ถ้าเป็น สิบยี่สิบ เซนวางท่อได้ยาวสุดประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรนะครับประมาณนี้จะดีถ้าเป็นสามสิบเซนสี่สิบเซนก็วางประมาณแปดสิบเมตรถึงร้อยเมตรนะครับแปดสิบเมตรถึงร้อยเมตร แต่ถ้าเป็นระยะห้าสิบเซนติเมตร หกสิบเซนติเมตรก็อาจจะได้หนึ่งร้อยสามสิบ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับในในความยาวท่อเส้นหนึ่งนะครับในความยาวท่อเส้นหนึ่ง อันนี้ ข้อผิดพลาดแค่เรื่องเดินท่อนะครับคือเรื่องของแค่ตัดเทปน้ำหยดสั้นหรือยาวหรือถ้าท่ออีกก็จะเป็นเรื่องของท่อท่อเมน ท่อเมนย่อยอีกก็เกี่ยวอีกนะครับ บางคนเนี่ย ใช้ท่อเมนย่อยเนี่ยหรือท่อเมนเนี่ยเล็กเกินไปนะครับ ใช้แค่หนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งแค่นั้นเองนะครับหรือบางคนใช้เต็มที่แค่สองนิ้วนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าเราต้องดูขนาดบริบทของพื้นที่เราด้วยพื้นที่แปลงเราด้วยว่า ถ้าพื้นที่เรามันแค่หนึ่งถึงสองไร่ไม่ได้เยอะนะครับมันก็อาจจะทำแค่ท่อแค่นิ้วครึ่งสองนิ้วอันนั้นก็ได้นะครับแต่บางคนเนี่ยมีเป็นร้อยไร่ถ้าร้อยไร่เนี่ยก็ต้องคำนวณนะครับก็ต้องคำนวณโฟลว์ก็ต้องคำนวณมวลน้ำนะครับว่าต้องใช้น้ำกี่ลิตรนะครับ เช่น ถ้าเรารู้ว่าหนึ่งโซนหนึ่งรอบการให้น้ำนะครับใช้พื้นที่ประมาณห้าไร่สมมุติว่าเราให้ครั้งละห้าไร่แล้วกันนะครับเราจะให้ครั้งละห้าไร่อ่าเราก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยห้าไร่เนี่ยน้ำหยดหนึ่งแปลงเนี่ยใช้มวลน้ำกี่ลิตรแล้วเราปลูกระยะเท่าไหร่นะครับเช่นพื้นที่หนึ่งไร่นะอย่างที่ผมเคยคำนวณนะใช้เทปน้ำหยดสามสิบเซนเนี่ยยาวสี่สิบเมตรเนี่ยก็เมตรหนึ่งก็สามหัวกว่าๆนะสาม สี่สิบสองก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหัวนะครับแล้วแถวนึงเนี่ยมันจ่ายน้ำที่ประมาณสามลิตรนะครับตีไปหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหัวคูณสามก็สาม สี่สิบสองประมาณสี่ร้อยกว่าลิตรนะครับสี่ร้อยกว่าลิตรแล้วในร่องเนี่ยเราปลูกระยะห่างที่เมตรห้าสิบนะครับก็มีประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหกแถวเราสี่ร้อยคูณยี่สิบหกเข้าไปก็ประมาณหมื่นเท่าไหร่ก็ประมาณหมื่น หมื่นหกร้อยลิตรแล้วกันประมาณหมื่นหกร้อยลิตรต่อหนึ่งไร่นะครับต่อหนึ่งไร่แปลว่าพื้นที่ห้าไร่เนี่ยก็ต้องใช้น้ำประมาณ ห้าหมื่น กว่าลิตรต่อหนึ่งรอบเราก็ต้องหาปั๊มที่มันสูบน้ำได้ ห้าหมื่น ลิตรท่อเมนที่ส่งน้ำได้มากกว่า ห้าหมื่น ลิตรซึ่งมันอาจจะเป็นท่อสี่นิ้วละเมนย่อยก็อาจจะเป็นท่อสามนิ้วนะครับท่อสามนิ้วที่อยู่หน้าร่องเห็นไหมครับว่าถ้าเราคำนวณเป็นว่าเราจะลดครั้งละกี่ไร่อ่าเราก็จะรู้จำนวนท่อเมนเมนย่อยละอย่างอย่างถ้าเป็นโจทย์เมื่อกี้จะลดทีละห้าไร่เนี่ยเมนน่ะ อ่ามีแน่นอนคือท่อเมนสี่นิ้วนะครับเพื่อวิ่งไปส่ง อ่า แล้วก็มีมีแน่นอนขนาดสามนิ้วเพื่อที่จะ เข้าไปหัวร่องนะครับส่วนท่อสามนิ้วนี่ก็อาจจะเป็นท่อผ้าก็ได้นะเป็นท่อท่อผ้าท่อท่อขาวท่อผ้าใบอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็เจาะรูแล้วก็ใช้เป็นวาล์วหางปลามันจะเป็นเหมือนหางปลาเล็กๆนะครับขันเข้าไปเป็นวาล์วหางปลาแล้วก็ต่อเทปน้ำหยดนะครับก็จะมีประมาณนี้นี่คือการคำนวณคร่าวๆนะครับซึ่งอันนี้กรณีตัวอย่างนี้อย่างอย่างที่บอกว่าบางคนมีร้อยไร่ไงครับก็เลยต้องลดทีละห้าไร่ก็ต้องวางเมนแบบนี้แล้วก็ห้าไร่ห้าไร่ห้าไร่ไปนะครับแล้วก็ อาจจะถ้าห้าไร่มันก็ตั้งยี่สิบรอบเนาะกว่าจะมาเจออีกรอบนึงถ้ามันมีร้อยไร่ไงแปลว่าเขาก็อาจจะต้องลดทีละสิบไร่อ่าถ้าลดทีละสิบไร่ก็อาจจะมีสิบรอบ แต่ถ้าลดทีละยี่สิบไร่ก็อาจจะแค่ห้ารอบมันก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราจะวางท่อยังไงมีปั๊มขนาดไหนถ้าเราเลือกไม่ถูกนะแค่ข้อแรกก็ตายละตรงที่ว่าใช้ท่อขนาดเท่าไหร่นะครับผมจะเจอตรงที่ว่าเราชอบไปดูสวนข้างบ้านซึ่งสวนข้างบ้านเขาแปลงไม่ใหญ่นะครับบางทีเขาเขามีแค่ห้าไร่นั่นแหละเขาก็ลดทีเดียวได้เลยนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าต้องส่งไปตรงอื่นอีกนะครับพอพอไม่ได้ส่งไปตรงอื่นอีกเนี่ยมันก็ทำให้เขาอาจจะใช้ท่อแค่ขนาดนั้นได้เลยนะครับคือท่อสามนิ้วหรือท่อสองนิ้วได้เลยนะครับกรณีนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกท่อผิดนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแรงเสียดทานในท่อมันสูงก็คือ friction head loss ในท่อสูงนะทำให้แรงดันน่ะปลายสายมันตกนะครับต้นทางเนี่ยได้น้ำดีแต่ว่าปลายทางเนี่ยมันได้น้ำไม่เท่ากันนะครับ ผลก็คือ หัวแถวน่ะน้ำท่วมเลย แต่ปลายแถวเนี่ยน้ำไม่มี มันก็จะทำให้ผลผลิตตรงปลายทางเนี่ยไม่ไม่โตนะครับไม่โตทางต้นทางนี้ได้ปุ๋ยได้น้ำเนี่ยเต็มเลยก็ก็ต้องแก้นะครับเราก็ต้องแก้เรื่องของความยาวสูงสุด เราก็ไปดูในคู่มือสลากของเทปน้ำหยดได้นะครับว่าอ่ามันมันยาวสุดได้เท่าไหร่นะครับหรือเราก็ถามคนขายเลยก็ได้นะครับถามคนขายนะครับแล้วก็มีเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของกรองน้ำนะครับเรื่องระบบกรองนะครับปัญหาก็คือไม่ติดตั้งระบบกรองน้ำนะครับแล้วก็กรองน้ำเนี่ยตัวเล็กเกินไปหรือว่าบางคนเลือกเลือกกรองผิดประเภทนะครับหรือบางคน ไม่ล้างหรือล้างก็ล้างผิดวิธีนะครับอันนี้คือปัญหาที่ที่เจอส่วนมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับ เกษตรกรนะเรื่องกรองกรองน้ำเพราะอะไรเพราะน้ำหยดเนี่ยมันต้องการความละเอียดสูงนะเพราะน้ำเนี่ย รูรูน้ำเนี่ยมันเท่ารูเข็มเองนะครับมันเล็กเล็กมากนะเท่ารูเข็มประมาณไม่ถึงประมาณมิลนึงแล้วกันนะ มิลนึงนะรูรูมันเล็กนิดเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้ำสกปรกนะครับน้ำสกปรกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หัวน้ำหยดเนี่ยอุดตันได้ง่ายมากแล้วน้ำหยดเนี่ยเป็นระบบน้ำที่มีหลายหัว มีเป็นหมื่นหัวในในหนึ่งโซนนะมีเป็นหมื่นหมื่นหัวเลยนะบางที่อย่างที่บอกว่าห้าไร่อ่ะ ก็ล่อไปเป็นหมื่นหัวแล้วนะครับ อืมมากกว่าหมื่นหัว ถามว่าถ้าตันขึ้นมาเนี่ยจะล้างไหวไหมไม่ไหวหรอกไม่ไหวนะครับไม่ไหวแปลว่าระบบกรองเนี่ยต้องดีหน่อยนะครับต้องดีนะครับ ก็ถ้าไม่ติดตั้งกรองน้ำก็สกปรกหัวตุอุดตันไวนะครับหัวอุดตันไวเลย อ่าก็จะเสียเทปน้ำหยดเสียหัวน้ำหยดไปนะครับ หรือถ้าติดตั้งกรองตัวเล็กเกินไปนะครับก็จะสูญเสียแรงดันภายในท่อบางคนอ่ะพื้นที่ห้าไร่ไปติดกรองสองนิ้วสองตัวมันจะไปพออะไรครับกรองสองนิ้วแล้วถอดล้างก็ยังยากนะกรองสองนิ้วมันไม่พอเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยโฟของมันเนี่ยเช่นกรองสองนิ้วอาจจะหมื่นลิตรอ่าสามนิ้วอาจจะสองหมื่น สองหมื่นลิตรนะครับถ้าอยากให้ไม่เสียสูญเสียแรงเสียดทานเยอะนะครับไม่เกิดแรงเสียดทานเยอะก็ติดกรองขนานกันหลายๆตัวบางแปลงอาจจะมีสี่ตัวด้วยซ้ำนะครับเป็นกรองสามนิ้วสี่ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับบางแปลงนะหรือถ้าเราเลือกกรองผิดประเภทนะครับก็ดูแลรักษายากยกตัวอย่างว่าพื้นที่เรามันเป็นขนาดใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่มากเลย นะครับ พื้นที่เป็นหลายร้อยไร่พันไร่เราใช้กรองตะแกรงเนี่ยบางทีก็ต้องถอดล้างเยอะนะครับเราอาจจะใช้เป็นกรองดิสล้างกลับอัตโนมัติก็ได้นะครับกรณีถ้าไม่ถ้ามีทุนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยผมเห็นเป็นนายทุนด้วยซ้ำนะปลูกอ้อยปลูกอะไรเป็นนายทุนนะมีเงินนะครับมีเงิน ก็ใช้ระบบอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับ วางตั้งระบบน้ำอยู่ตรงกลางพื้นที่ออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังแล้วมีระบบกรองอยู่ระบบกรองเมื่อกรองน้ำออกมามีระบบล้างกลับอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเช่นห้าชั่วโมงล้างทีนึงห้าชั่วโมงล้างทีนึงหรือเมื่อถึง การ diff แรงดันที่แตกต่างกันครึ่งบาร์ขึ้นไปก็ล้างเลย หรืออาจจะล้าง auto มือนะครับ ก็คือเดินมาบิดสวิตช์แล้วก็ให้มันล้างเอง อันนี้ก็ได้นะครับ เลือกประเภทกรองให้ถูกนะครับ แต่ถ้าระบบน้ำเราไม่ใหญ่เราก็ล้างเองนะครับ ถอดล้างเองได้นะครับ อันต่อมาก็เป็นเรื่องของการล้างผิดวิธีอีก บางคนเอ้ยล้างเองละแต่ก็ผิดวิธียกตัวอย่างว่าถ้าเป็นแบบกรอง disc นะเป็น disc เนี่ยเอามาล้างก็ต้องคลายตรงหัวมันออก คือทำให้แหวนมันหลวมๆครับ แล้วก็ฉีดน้ำล้างให้มันสะอาด นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยการ backwash disc เนี่ยต้องฉีดออกข้างนอกข้างในออกข้างนอก บางทีเราไปฉีดล้างข้างนอกเข้าไปข้างในก็ไปอุดตันต่อนะครับ หรือว่าบางทีคนถอดล้างไม่ได้ไปหมุนแหวนข้างบนหัวมันน่ะ แล้วมันก็แน่นๆอยู่อ่ะมันแน่นใบมันไม่ใบมันไม่คลายมันไม่หลวมนะครับ มันก็สิ่งสกปรกก็ไม่ออกนะครับอ่าล้างไปก็ได้แค่แค่ข้างนอกสะอาดแต่ข้างในยังตันอยู่นะครับ อย่างนี้ก็คือล้างผิด เห็นไหมครับว่าแค่ท่ออันที่หนึ่งเรื่องกรองอันที่สองเนี่ยก็ทำให้ระบบน้ำหยดพังแล้วนะ อันที่สามก็เป็นเรื่องของภัยจากอากาศนะครับ อากาศในที่นี้ก็คือปัญหาเรื่องของอ่าอากาศย้อนเข้าในระบบ หรือเอาออกไม่ทันจากในระบบ เช่น ไม่ติดตั้ง air valve นะครับ air valve air relief valve นะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ หากเป็นพื้นที่เนินเขานะ เป็นพื้นที่เนินเขาเนี่ย ตอนที่เราปิดปั๊มน้ำ สมมติเราเปิดน้ำขึ้นปื๊ดขึ้นไปรด เทปน้ำหยดเทปอะไรที่อยู่สูงกว่านะครับ สูงกว่าไม่ต้องเป็นเนินเขาหรอกเป็นพื้นที่เนินที่บ่อน้ำอยู่ข้างล่างปั๊มอยู่ข้างล่างแล้วเปิดน้ำขึ้นไปบนโคกนิดนึงนะครับพอเราเปิดไปปุ๊บก็จะเกิดค้อนน้ำ water hammer บางทีนะ วิ่งไปกระแทกตึมตึมตึมตามท่อแล้วเข้าต่อนะครับ ถ้าถ้ามี air valve ตัวเอาอากาศออก มันก็จะทำให้อากาศที่อยู่ในท่อเนี่ยออกได้ทันนะครับ ไม่เกิดค้อนน้ำนะครับ ท่อก็จะไม่แตกไม่ไปกระแทกอุปกรณ์อื่นๆ ที่อยู่ในระบบท่อนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเทปน้ำหยดเนี่ยมันเป็นรูเล็กๆนะครับ มันเป็นรูเล็กๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่เหมือนกับหัวมินิสปริงเกอร์นะ มินิสปริงเกอร์หรือ อ่า ไอ้ big gun เนี่ย มันมีรูใหญ่นะ แต่ว่า ไอ้เทปน้ำหยดเนี่ยรูมันเล็กนิดเดียว พอเราเปิดน้ำไปเนี่ย มันก็จะไปอากาศก็จะไปออกตามท่อปีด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 อย่างนี้นะ ทีนี้เนี่ยถ้ามี air valve เนี่ยไออากาศก็ออกได้ทันนะครับ ออกได้ทัน ตอนตอนที่เราเปิดนะครับ ไม่ไม่ไปออกตรงหัวจ่ายน้ำนะครับ ส่วนตอนที่เราปิดปั๊มนะครับ ตอนที่เราปิดปั๊มน้ำเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นที่เนินเขาเนี่ย มันจะเกิดอ่าเขาเรียกว่าคล้ายๆ น้ำไหลย้อนกลับนะครับ น้ำน้ำมันก็จะไหลย้อนกลับ ลงมาข้างล่าง ถ้าเราไม่ได้ใส่ check valve ถ้าเราไม่ใส่ air valve อะไรเงี้ยนะครับ พอมันไหลย้อนกลับมาปุ๊บ ในท่อมันก็เกิดการเป็นสูญญากาศ ในเทปน้ำหยดเนี่ย ที่ยาวๆหลายๆเส้น มันก็จะ มันก็จะดูด ดูดอากาศเข้าไปในท่อคืนนะครับในกรณีที่ไม่ใช่พื้นที่ราบนะพื้นที่ราบลงแต่เป็นพื้นที่ราบขึ้นนะครับพอดูดกลับเข้าคืนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเทปน้ำหยดเนี่ยมันไปวางกับพื้นดินนะครับอืมมันก็อาจจะไปดูดเอาดินมาก็ได้อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะดูดเอาดินเข้ามาในระบบอุดตันได้นะครับอุดตันได้ดังนั้น air valve สำคัญกำลังจะบอกว่า คนติดตั้ง air valve นะครับเพราะว่า air valve เนี่ยช่วยในส่วนของ การเติมอากาศเข้าไปในระบบท่อ ตอนที่เราปิดปั๊มเราต้องการให้อากาศเข้า ส่วนตอนที่เราเปิดปั๊มเราต้องการให้อากาศออกถ้าเราไม่มี air valve เนี่ยระบบน้ำหยดอาจจะมีปัญหานะครับ นี่คือข้อสามนะครับข้อสี่เนี่ยก็คือเรื่องดินนะครับ บางทีเราลืมดูดินนะครับดูดินว่า ดินเราเป็นดินประเภทไหนนะครับเช่น อันนี้ผมบอกคลิปก่อนหน้านี้ว่าดินทรายต้องใช้ระยะรูที่ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับมันจะหยดได้ทัน แต่ถ้าเป็นดินร่วนมันต้องใช้ระยะที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับมันถึงจะหยดได้แล้วมันกระจายเป็นวงได้สวยงามนะครับแล้วถ้าเป็นดินเหนียว ก็เป็นระยะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เซนติเมตรแล้วแต่ขนาดของดินหรือว่าเราต้องสังเกตเอานะครับก็เลือกใช้ให้ถูกพื้นที่แล้วกันนะครับถ้าเลือกไม่ถูกนะเอาสาม สามสิบเซนหรือห้าสิบเซนมาใช้กับดินทรายนึกภาพเอาเห็นชัดๆนะคุณไม่รู้แต่คุณเอาห้าสิบเซนน่ะมาใช้กับดินทรายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้าเลือกระยะรูไม่ตรงกับชนิดของดินนะผลที่เกิดคือในดินทรายเนี่ยใช้รูห่างเกินไปเนี่ยน้ำจะซึมลงไปแนวดิ่งรัศมีมันจะไม่ไปชนกันเพราะว่าห้าสิบเซนอยู่ประมาณนี้เนาะห้าสิบเซนประมาณนี้แต่ดินทรายเนี่ยมันหยดลงไปมันก็จะวงอยู่แค่นี้ แปลว่าไอ้พื้นที่บริเวณตรงเนี้ย ก่อนจะไปถึงหัวอีกหัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำนะครับมันก็จะไม่ได้รับน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยดูดินด้วยนะครับดินทรายมันซึมเร็วมากดินทรายมันซึมเร็วนะมันมันจะไม่มันจะไม่ขังเหมือนดินเหนียวมันจะซึมลงไปเลยนะครับดังนั้นเป็นดินทรายเนี่ยต้องใช้ สิบถึงยี่สิบ เซนไม่งั้นเดี๋ยวพืชขาดน้ำนะครับก็อันนี้เรื่องของการเลือกระยะให้เหมาะสมกับดินนะครับ อ่าทำไม่งั้นเดี๋ยวผิดพลาดนะผิดพลาดเลยซื้อซื้อเทปไปก็ผิดพลาดนะครับเพราะว่ามันมีผลกับเรื่องของการคำนวณในในการเลือกเมนย่อยด้วยนะครับเรื่องของเรื่องของการเลือกท่อเมนย่อยด้วยเพราะยิ่งถ้า เราใช้หัวถี่เกินไปแล้วยาวเกินไป ต้นทางได้ปลายทางไม่ได้ แล้วมวลน้ำที่มาหาในท่อเนี่ยก็ต้องคำนวณตามจำนวนหัวด้วยเมนย่อยอาจจะไม่พอ นะครับมันมีผลหมดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากจะลงลึกนะค่อยมาเรียนคำนวณเอาแล้วกันนะครับอันนี้ฟังไปก่อนฟังไปก่อนแต่มันมันต้องมันต้องรู้ว่าต้องคิดเรื่องนี้นะครับตัวสุดท้ายนะข้อห้าที่ผมเห็นปัญหาเยอะมาก เยอะเยอะเยอะกว่าเขาเลยนะก็เลยเก็บเป็นเรื่องสุดท้ายไปพูดก็คือเรื่องของสเปคปั๊มน้ำที่ต้องใช้นะครับมันมีประเด็นตรงที่ว่าเขาอ่ะไม่รู้อ่ะเกษตรกรไม่รู้ว่าจะต้องเลือกใช้ปั๊มปั๊มที่ต้องใช้อ่ะมันเป็นสเปคไหน กี่แรงม้ากันแน่ มวลน้ำเท่าไหร่คิวเท่าไหร่นะครับเกษตรกรเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ใช้ปั๊มขนาดกี่แรงม้านะครับก็ปั๊มน้ำนะครับเราไม่ได้เลือกแต่แรงม้านะเราต้องคำนึงถึงอัตราการไหลเขาเรียก flow flow rate นะครับแล้วก็เรื่องของแรงดันก็คือ อ่า head นะครับ head pressure head นะครับ pressure คือแรงดัน head ก็คือแรงดันที่ปั๊มมันทำได้เนาะ ที่แท้จริงของปั๊มนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแค่ head max Q max นะต้องไปดูที่ บี อี พี ก็คือจุดที่ปั๊มทำงานได้ ได้ดีที่สุดนิ่งที่สุดยาวนานที่สุดนะจุดจุดกลางๆของมันนะที่ปั๊มมันตัวนั้นมันทำได้นะครับมันจะไม่ทำงานหนักเกินไปนะครับแล้วก็ต้องคำนวณค่าความสูญเสียทั้งหมดในระบบนะมาคิดตอนซื้อปั๊มด้วย บางคนรู้ว่า Q จริงแต่ head ไม่รู้เพราะว่าการการการจะรู้ว่าปั๊มตัวนี้ต้องใช้แรงดันเท่าไหร่ มันจะต้องมีเรื่องของ static head คือความสูงยกจากผิวน้ำไปจนถึงหัวจ่ายน้ำที่สูงที่สุดในพื้นที่ในแปลงนั้นๆนะ static นะครับคือความสูงยกนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของ friction head loss ในท่อ ก็แปลว่า ก็ต้องคำนวณกลับมานะครับตั้งแต่ท่อเมน ท่อเมนย่อยท่อย่อยนะครับคำนวณกลับมาว่าสามตัวเนี้ยบวกกันแล้วมันเจอแรงเสียดทานไปกี่เมตรนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ รู้เรื่องของ pressure head ของหัวจ่ายน้ำแต่ละประเภทเช่นน้ำหยด ใช้ หนึ่งบาร์โดยประมาณนะกำลังดีนะถ้า ศูนย์จุดห้า เนี่ยคือทำงานได้แต่อาจจะไม่ดีเท่าหนึ่งบาร์นะครับ ถ้ามากเกินไปท่อแตกนะไม่ควรไม่ควรไม่ควรเกิน สองบาร์เลยถ้าบาร์ครึ่งนี้ก็เริ่มท่อท่อบวมแล้วจะแตกแล้วนะดังนั้นเนี่ยการเลือกปั๊มถ้าเลือก head เยอะเกินไปท่อแตกนะครับถ้าเลือก head น้อยเกินไปน้ำไหลไม่ทั่วนะครับอืมต้องคำนวณให้พอดีนะฮะอย่าอย่าคำนวณมากเกินไปมากเกินไปก็เปลืองตังค์แล้วก็ท่อก็แตกนะ ก็ผลที่เกิดขึ้นนะถ้าน้ำไม่แรงแรงดันตกน้ำไม่ถึงปลายท่อปั๊มทำงานหนักก็ปั๊มพังไวนะครับ หากเลือกปั๊มที่มีแรงดันมากเกินไปทำให้หัวจ่ายน้ำหลุดบ่อยนะหัวจ่ายน้ำถ้าเป็นหัวน้ำหยดก็หลุดบ่อยถ้าเป็นเทปน้ำหยดก็ท่อแตกนะครับปั๊มเนี่ยมันมีอัตราการไหลมีปริมาณนะครับต้องคำนวณให้เพียงพอต่อการจ่ายน้ำหยดทั้งระบบนะถ้า มันไม่พอแม้แต่นิดเดียวนะระบบทั้งหมดมันจะล่ม เช่นเราคำนวณว่ามันต้องจ่ายที่ สามหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงนะ แต่เราปั๊มเราทำได้แค่ สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย เฮ้ยมันถ้า สองหมื่นห้าพัน มันอาจจะได้จากที่ร้อยหัวมันอาจจะได้สักเจ็ดสิบหัวไหมไม่ใช่นะ คือ ถ้ามันหายไปอย่างนั้นทั้งร้อยหัวมันก็จะล่มนะครับแทนที่มันจะพุ่งไปมันก็จะ drop เลยทั้งร้อยหัวก็อาจจะไม่ทำงานไม่ใช่ว่าต้นทางจะทำงานดีแล้วปลายทางทำงานไม่ได้ไม่ใช่นะถ้าเราคำนวณแบบ ไม่ match กันนะมันก็ถือทั้งแปลงเลยนะครับ ก็ ทางแก้นะก็ต้องคำนวณนะครับต้องคำนวณหาส่วนที่สำคัญสองส่วนเช่นปริมาณการใช้น้ำก็คือค่า Q อันนี้คือวิธีแก้ไขในข้อห้าการเลือกปั๊มนะเราต้องรู้ก่อนว่า ปริมาณการใช้น้ำรวมของเราเนี่ยกี่คิวกี่ลิตรนะครับ เพราะว่าเราอย่างที่ผมคำนวณว่าเทปน้ำหยดเส้นหนึ่งใช้ระยะสามสิบเซนแถวหนึ่งยาวสี่สิบเมตรโดยประมาณสมมุตินะว่าสี่สิบเมตรเพราะว่าพื้นที่หนึ่งไร่ไงจริงๆมันวางได้ร้อยเมตรนะระยะสามสิบเซนเนี่ย อ่ามันอาจจะมีอยู่แค่ร้อยหัว อ่า หัวละเท่านี้เป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ตกต่อไร่ออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตรนี่คือคิวนะแล้วเราลดไปครั้งละห้าไร่ก็อาจจะได้ ห้าหมื่น ลิตรนะครับ อืมส่วนวิธีคำนวณน่ะมีละเอียดในหนังสือหมดเลยนะครับ ถ้า ถ้าอยากจะเรียนลึกจริงจังค่อยค่อยมาคุยกันนะครับอันนี้อันนี้เรียนแบบออนไลน์ก็เรียน เรียนให้ฟังคร่าวๆก่อนผมผมพูดภาพกว้างเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ลงคำนวณนะครับอันนี้ ไปเป็น อี พี อี พี แล้วกันนะใครที่เรียนออนไลน์อยู่ก็ อันนี้ผมไปเป็น อี พี อี พี ไปซึ่ง อี พี เนี้พูดถึงเรื่องของห้าข้อผิดพลาดก่อนนะครับส่วนเรื่องการคำนวณ รอ อี พี น่าจะประมาณ ประมาณ อี พี ที่ช่วงยี่สิบอ่ะ <laughs> อีกยี่สิบคลิปแล้วกันดูไปก่อนจะมีเรื่องของการคำนวณนะครับลงละเอียดตรงนั้น ก็ฝากกดติดตามไปก่อนนะครับ กดดูไป ก็ ต้องคำนวณปริมาณการใช้น้ำอัตราการไหลรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือแรงดันที่ต้องใช้ซึ่งในตัวแรงดันที่ต้องใช้นี่แหละคุณต้องเข้าใจอีกว่า แรงดันอย่างที่ผมบอกมีสามตัวมี static มี friction มี pressure นะครับอ่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องระบบกรองเผื่อต่างๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องบวกเผื่อความสูญเสียด้วยนะครับ เราก็จะได้ ที ดี เอช หรือว่าแรงดันของปั๊มน้ำนั้นมานะครับก็ก็จะได้ Q กับ H มาละ รับรองว่าถ้าคุณคำนวณอย่างนี้นะระบบปั๊มหรือระบบน้ำหยดคุณเนี่ยจะไม่พังหรอกนะครับเพราะถ้าเรารู้ Q กับ H เราก็เอาไปเข้าสูตรหาแรงม้าของปั๊มน้ำอีกนะครับก็ Q นะครับ Q คูณ H หารด้วยสองเจ็ดสามนะครับหารด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้แรงม้าของปั๊มน้ำแล้วมันมีสูตรการคำนวณนะครับมันมีสูตรการคำนวณสุดท้าย คุณก็ได้ปั๊มน้ำที่มัน ตรงในอุดมคติเลยตรงกับแปลงของคุณจริงๆไม่ได้ตรงกับแปลงของข้างบ้านนะ เอออารมณ์ประมาณนั้นนะ สุดท้ายก็มีห้าเรื่องนะครับข้อผิดพลาดนี่แหละที่เจอบ่อยๆแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะบ่อยมากอืมหนึ่งคือเรื่องการเดินท่อสองเรื่องระบบกรองสามเรื่องอากาศอากาศบล็อกเรื่องแอร์วาล์วนะครับสี่คือเรื่องของดินเรื่องของระยะปลูกนะครับ ห้าก็คือเรื่องของปั๊มปั๊มน้ำนี่ก็ สำคัญละ รับรองว่าถ้าไปแก้ไขหรือไป ไปโฟกัสในเรื่องห้าเรื่องเนี่ยผมคิดว่าก็ปัญหาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงมากอ่ะคุณสามารถพัฒนาทำเป็นระบบแปลงขนาด ร้อยไร่ พันไร่ก็ได้นะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยอาจจะไปดูแปลงใหญ่ๆนะของทางกำแพงเพชรนะของเจ๊กบนะ <laughs> วันนั้นเจ๊กบมานี่ เอากล้วยเอาอะไรมาฝากนะเยอะแยะเลยนะครับอร่อยมากเลยกล้วยกล้วยไข่กำแพงเพชรนะ เขาปลูกประมาณ หนึ่งพันกว่าไร่เกือบสองพันไร่นะที่ถามเฮียกับเจ๊นะว่าโอ้อ้อยเยอะมากนะปลูกเยอะมากที่กำแพงเพชรน้ำดีมากผมไปดูไม่เหมือนโคราชบ้านเราขุดลึกลงไปเยอะมากเลยน้ำก็ยังไม่ค่อยดีเท่าทางนั้นนะทางนั้นน้ำดีดินดีน้ำดีปลูกอ้อยเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้ำหยดมาให้ดูเพราะว่าเนี่ยมันเป็น อี พี เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำหยดนะครับผมก็พูดตลอดนะครับก็ถ้าใครมีไอเดียดีๆหรือว่าที่มันเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคือข้อผิดพลาดที่ทำให้ระบบน้ำหยดพังเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับช่วยกัน แสดงความคิดเห็นมาแล้วกันในใต้ในใต้คลิปนี้แล้วกันนะว่าเฮ้ยผมเจอเรื่องนี้ว่ะ มันทำให้ระบบน้ำหยดมันพังเหมือนกันนะอืมมันพังเลยมันเสียหายเลยแล้วผมก็ขาดทุนกับมันเยอะมากเลย นอกเหนือจากห้าเรื่องเนี่ยผมก็จะได้เอาไปใส่ในหนังสือแล้วก็เอามาไว้สอนรุ่นถัดๆไปนะครับว่าอ๋อเออมันต้องคิดเรื่องนี้ด้วยว่ะลืมว่ะลืมว่ะเพราะว่าบางทีผมอ่ะ อ่าสอนลูกศิษย์นะ ที่เข้ามาอบรมเนี่ยเยอะเหมือนกันที่ทำไร่อ้อยนะครับไร่อ้อย ก็ไปดูเองลงพื้นที่เองแต่ปลูกเองไม่ได้ปลูกให้เขาเช่าปลูกนะครับก็ ก็ไม่ได้ปลูกเองแต่ส่วนมากไปถ่ายไปถ่ายคลิปที่อื่นมานะครับเออแล้วก็ไปดูแปลงจริงไปขี่ดูไปสัมผัสมานะไปวางระบบให้นะครับผมเพราะผมอะทำระบบน้ำผมไม่ใช่เกษตรกรที่ไปปลูกทุกอันนะครับแต่ว่าปลูกลองปลูกอะไรทำมาหมดละนะครับ เพราะผมชอบปฏิบัติ ก็ถ้าใครปฏิบัติจริงๆแล้วมีไอเดียอะไรนำเสนอก็ช่วย ช่วยแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่รู้จักหรือเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเรามี ความรู้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ทำเป็น อี พี อี พี ไว้ให้หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประปาหมู่บ้านประปาชุมชน เรื่องของระบบปั๊มสูบจ่ายน้ำเรื่องของมินิสปริงเกอร์เรื่องของน้ำหยดเรื่องของตู้ control เรื่อง ไอ โอ ที ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน อี พี ของของพวกระบบน้ำหยดนะระบบน้ำหยดมีมากมากกว่าห้าสิบ ห้าสิบ อี พี ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ด้วยคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องการคำนวณออกแบบแล้วแหละ นะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย